อยู่สวัสดีครับ วันนี้ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับใน nesmatter Channel นะครับวันนี้ผมก็มาสอนวิธีลง mod ลง texture pack ลง map อะไรง่ายๆนะครับ ก็คือเข้าไป Store แล้วก็พิมพ์คำว่า มาครับก็ได้นะครับ ก็คือพิมพ์เนี่ยครับ โปรแกรมโกงนะครับ เห็นได้ ฮะคนที่บอกว่า มันเป็นโปรแกรมโกงนี่แต่ผมใช้สำหรับลง mod นะครับ เพราะว่าโปรแกรมนี้ถึงว่ามันจะโกงแต่ ถ้าเราไม่โกงก็ได้นะครับ เพราะมันเนี่ยครับมันจะมีโลกมี skin มี seed mod ให้ นะครับ ก็โหลดได้นะครับ แล้วก็คลิกดาวน์โหลดเลยนะครับ พอเราคลิกปุ๊บมันก็จะคลิกเล่นมาครับมันก็จะมีให้เลยนะครับ มันก็จะง่ายสะดวกนะครับ นะครับ ก็จะมีมากมายนี่เป็น seed นะครับ แล้วก็มี mod ด้วยนะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นต้นนะครับ ก็ถ้าถูกใจนะครับสั้นๆนะครับ อย่าลืมกดสับตะไคร้ด้วยนะครับ